ครับ สวัสดีครับ ช่องลุงจงป้าเสริมมาอีกแล้ว วันนี้พาเข้าครัวเช่นเคยครับ วันนี้มีเมนูอะไรครับป้าเสริม
แกงไก่ใส่แฟงค่ะ
แกงไก่ใส่แฟง ใส่ฟักแฟง
ฟักแฟง
นี่ครับ เมนูง่ายๆนะครับ ทำกินเองตอนเย็น ก็จะหั่นหอมไว้เลยนะครับ หั่นหอมเตรียมไว้รอเลย
มันยาวจัง
ต่อไปก็จะเตรียมตำพริกแกงนะครับ จะหั่นข่ามาตำพริกแกง สับข่ามาเตรียมตำพริกแกง ตอนนี้ก็ป้าเสริมก็จะตำพริกแกงนะครับ ส่วนผสมของพริกแกงก็มีกระเทียม มีพริก มีข่า มี ใบมะกรูด ตะไคร้จะไม่ใส่นะครับ ตะไคร้จะใส่ ในหม้อแกงเลย แล้วก็มีหอมหัวแดงด้วย ก็เสร็จแล้วนะครับ ตำพริกแกง ขั้นตอนต่อไปก็ เข้าไปดูวิธีทำในครัวกันเลยเนาะป้าเสริม
จ้า
เริ่มลงมือทำกันเลยนะครับ แกงไก่ใส่ฟัก ขั้นตอนแรกก็คั่วพริกแกงให้หอมก่อนเนาะตามเคย ต่อไปก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลย เนื้อไก่นี้ป้าเสริมสับไว้แล้วนะครับ
นะคะ
ตอนนี้ก็ คั่วเนื้อไก่ใส่กับพริกแกงพอประมาณแล้วก็เติมน้ำนะครับ เติมน้ำตามที่เราคำนวณไว้ว่าเราจะแกงเยอะแกง น้อยนะครับ ครับ ตอนนี้ก็เราจะใส่ แฟงลงไปเลย ใส่ฟักแฟงลงไปเลย ตะไคร้ก็ใส่ไปแล้วนะครับ ตะไคร้ทุบให้มันแตกนิดนึงแล้วก็ใส่ลงไปพร้อมน้ำแกง ขั้นตอนนี้ก็รอให้มันเดือด ประมาณฟักแฟงสุกก็ค่อยมาปรุงเนาะป้าเสริม
เดี๋ยวก็จะปรุง
ต่อมาก็มาปรุงกันเลยนะครับ เริ่มด้วยใส่น้ำปลาร้าไปนิดนึง น้ำปลาหน่อยนึง ขาดไม่ได้ชูรส เดี๋ยวสักพักค่อยมาดูกันนะครับ หลังจากที่ตั้งหม้อไว้ประมาณสักพักหนึ่งประมาณ5 นาทีนะป้าเสริม
ค่ะ
คราวนี้เราก็มาชิมกันดูเลยว่ารสเราได้หรือยัง รสชาติเราได้หรือยังชิมดูก่อน
โอเคพอแล้วค่ะ
รสชาติได้แล้วก็ใส่ต้นหอมลงไป ใส่ต้นหอมใบมะกรูด แล้วก็ พริกลูกโดด แล้วก็แมงลัก ก็เป็นอันเสร็จเนาะป้าเสริม
เสร็จแล้วค่ะ
ขั้นตอนนี้ก็เสร็จไปแล้วนะครับ ไม่ต้องตั้งนานเดี๋ยว ฟักมันจะเละ ก็จะตักใส่ถ้วยเลยนะครับเพราะว่ายกลงไม่ได้กระทะมันวางไม่ได้ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แกงไก่ใส่ฟักแฟง เขาเรียกว่าใส่ฟักหรือใส่แฟงป้าเสริม เรียกใส่ฟักเนาะ
ฟัก
แกงไก่ใส่ฟักเนาะ
ใส่ฟัก
ครับ เมนูนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเย็นนี้เนาะ
ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอกำลังใจให้ช่องลุงจงป้าเสริมหน่อยนะคะ
ครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจก็
ฝากกดไลค์กดแชร์
ครับ
กดติดตาม
ครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
ครับ
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บ